และนี่คือโต๊ะวางของข้างโซฟา ไว้ในมุมห้องมุมบ้านก็ได้ วางแก้วกาแฟ วางกรอบรูป วางแจกันดอกไม้ จะมีวิธีการประกอบยังไงบ้าง จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลย ในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างแกะดูกันเลย ชั้นวางเป็นไม้นะ เป็นรูปหยดน้ำ เป็นลายไม้สวยแบบนี้เลย อันนี้เป็นฐานด้านบน อันนี้เป็นฐานด้านหลัง มีรูน็อตสามรู ชุดขาตั้ง และชุดน็อตล็อกโต๊ะ เริ่มประกอบกันเลย เริ่มจากการประกอบขาโต๊ะก่อนเลย ตรงนี้จะมีรูอยู่ ตรงนี้จะมีรูน็อต เอาประกบกัน ใส่น็อตสกรูล็อกไว้ เอาประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้ ขันล็อกเอาไว้ เอาพลาสติกมาปิดรูเอาไว้ ติดแผ่นรองขากันลื่น จะเป็นกาวสองหน้า ต่อมาก็ประกอบโต๊ะ ที่โต๊ะจะมีรูน็อต ด้านล่างก็จะมีรูมาให้แล้ว วางลงไปให้ตรงตำแหน่ง ขันประแจหกเหลี่ยมล็อกเอาไว้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโต๊ะข้างโซฟา ด้านล่างใส่น็อตเรียบร้อย ตั้งได้แข็งแรงเลย เวลาเรานั่งที่โซฟา เราก็สามารถนำโต๊ะข้างโซฟานี้ลอดไปใต้โซฟาได้ โดยที่ไม่กินพื้นที่ออกมา เอาอาหารมาวางได้เลย โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตก็เอามาวางได้ นั่งดูหนังดูทีวี แล้วก็มีโต๊ะข้างโซฟาแบบนี้ หยิบของง่าย สะดวกสบายมากเลยนะครับ อยากได้โต๊ะวางของข้างโซฟาดีแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ถ้าใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ